สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนัตสึ ดรากูนีลนะครับในร่าง Ultra Max ครับอ่ะตัวนี้นะครับถ้าทำ Max เนี่ยควรใช้เป็น Hyper นะครับเดี๋ยวผมหาจุติก่อนนะเดี๋ยวทำคลิปรีวิว Hyper Max อีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่านัตสึ Ultra Max ของ ไอ ดี แปด การใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกันที่ status นะครับอานัตสึนะครับเป็นสายพลังธาตุไฟนะครับมีพลังโจมตีไกลเดิมนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ ห้าแสนห้านะครับ max นี่หนึ่งล้านถือว่าสูงนะอ่าสำหรับ Ranger สายพลังนะครับตัวเลขตีไกลเดิมนะครับถือว่าสูงมากคือเดือนนี้นะครับมี buff พลังโจมตีอีกห้าสิบเปอร์นะยิ่งถ้าเกิดเปิดได้ตัวอื่นซ้ำขึ้นมาอีกนะครับก็ทำเป็น buff กลุ่มพลังโจมตีฉะนั้นเนี่ย Ranger ของเดือนนี้จะตีหนักเป็นพิเศษเลยนะครับ อ่าพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยห้าล้านนะครับ max นี่ เก้าจุดสี่สี่ ล้านถือว่าสูงมากนะอ่ะเกียร์นี่ผมมีแค่นี้จริงๆนะใส่ไปแล้วนะครับก็ได้มาสี่สิบหกล้านอ่ะตัวนี้เนี่ยทำร้อยล้านได้ไม่ยากเลยนะเสียดายอยู่เหมือนกันนะตัวเกมน่าจะแจกรองเท้าเรียวนาดมานะครับตัวนี้ผมจะโหดเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เลยต้องตั้งหน้าตั้งตาหาเกียร์กันต่อไปนะครับอานัตสึนะครับก็มีพลังตีไกลเดิมกับพลังชีวิตเดิมค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตำแหน่งยืนครับจุดหนึ่งร้อยอันนี้คือถือว่าให้สูงสุดแล้วนะในส่วนของตำแหน่งยืนครับหนึ่งร้อยนี่ถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้นะครับเคลื่อนที่นะครับก็ถือว่าไวนะแถมมี buff วิ่งหน้าป้อมที่ไวมากด้วยอ่ะตัวนี้ก็เลยวิ่งไวเป็นจรวดแน่นอนครับความเร็วในการโจมตีก็ใช้ได้นะครับ cooldown Ranger ปกตินะครับ Ultra เก้า Hyper สิบสาม Max ก็จะหารครึ่งนะครับแร่ธาตุใช้เยอะไปหน่อยคือเสียดายนะ Ultra นะครับใช้อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับถ้าเก็บสมบัติเต็มเก้าเปอร์นะครับแล้วก็ buff ลดแร่ของเดือนนี้อีกสามสิบเปอร์นะครับใช้ได้จริงเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งสามสามอ่าในร่าง Ultra นะแบบที่ยังไม่ใส่เกียร์ลดแร่นะครับถ้าเป็น Hyper เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณหนึ่งศูนย์สามศูนย์อ่ะก็พอจะได้อยู่ จริงๆก็ไม่ไหวแล้วนะถ้าเป็นหลีกไม่สูงเนี่ยอันเนี้ยไม่มีปัญหาถ้าเป็นหลีกสูงเริ่มมีปัญหานะหลีกสูงนี่จำเป็นต้องใส่เกียร์ลดแร่สักนิดหนึ่งนะครับ skill หนึ่งครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมนะครับ buff เท่ buff ไววิ่งแรงครับอ่าความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์ไวมากนะแล้วก็ buff หลบ skill นะครับตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันจะไปรวมกับค่าเกียร์ของ Ranger ที่ได้รับ buff นะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger ก็จะยืนได้นานนะจากการหลบ skill อันนี้ช่วยจริงนะพวก buff หลบ buff ต้านนะครับกว้างสองร้อยห้าสิบจุด buff หน้าป้อม cooldown skill สิบสองวินะครับ skill สองครับ damage สามสิบเท่าอ่าถ้าเป็น Hyper นี่สามสิบหกเท่านะครับแล้วก็ทะลุกระเด็นนะครับแล้วก็ล้าง buff ดีของฝั่งศัตรูนะ skill กว้างถึงสี่ร้อยสามสิบจุดอ่ะตอนแรกที่ผมทดสอบเนี่ยเฮ้ยเหมือนมันดูเหมือนยิงไม่กว้างนะจริงๆนี่กว้างถึงสี่ร้อยสามสิบจุดเลยนะแถม cooldown skill ต่ำด้วยครับอ่า Ultra แปดวินะครับ Hyper หกวิอ่ะฉะนั้นตัวนี้ควรจะใช้เป็น Hyper อ่ะเดี๋ยวความสามารถ Hyper เนี่ยค่อยไปทดสอบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับการใส่เกียร์มีแค่นี้จริงๆอ่าชิ้นแรกแนะนำเป็นธนูเพราะว่าเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้นะไม่ควรเพิ่มตำแหน่งยืนนะครับก็หา เกียร์ดีๆมาใส่หน่อยแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวดูว่าเกียร์ผมมีแค่นี้เนี่ยการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างครับช่องกลางโล่แห่งการปกป้องอ่าเอาพลังชีวิตกับตั้ง skill นะครับอันนี้ถือว่าได้พลังชีวิตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะแล้วก็เกียร์ฟรีชิ้นนี้ตัวนี้ใส่เกียร์ฟรีล้วนๆเลยนะเดี๋ยวดูว่าจะช่วยทีมได้ดีแค่ไหนนะครับก็หลบ skill เคลื่อนที่ไวแม่นยำ skill อ่ะตอบโจทย์ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าความแม่นยำ skill ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันที่ stage หลักนะครับวันนี้ทำ mini battle กันสามตัว อ่ะเป็นสามตัวที่หลายคนอยากจะเห็นนะ อันนี้ทดสอบสนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับ อ่ะจัดไปนะครับในส่วนของการทดสอบนะครับนี่หนึ่งหนึ่งสามสี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ศัตรูเคลื่อนที่มานิดนึงเพราะตัวนี้ buff แล้วจะวิ่งไวมาก buff หน้าป้อมอ่าแต่ว่าถ้าเกิดใส่เกียร์วิ่งไวเนี่ยมันจะ buff ห่างหน้าป้อมนิดนึงนะ อันนี้ damage skill โหจริงๆนี่ถือว่าหนักนะเพราะว่าเกียร์เรามีอยู่เท่านี้จริงๆนะครับอ่ะแต่ก็โดนตีตายเพราะว่าต้องเน้นหลบ skill ไว้ก่อนนะเกียร์เนี่ย อ่าถือว่าเจ๋งนะครับ buff หน้าป้อมไวนะครับแล้วก็ buff เท่ด้วยโอ้แต่โดนยิงแป๊บเดียวตายเลยคือเกียร์เนี่ยสำคัญนะผมถึงบอกว่า Ranger ดีแล้วเนี่ยเกียร์ก็ควรจะต้องดีด้วย เออไม่งั้นเนี่ยมันมีผลนะตามที่เห็นเลยนะครับคือในส่วนของด่านนี้เนี่ย ถ้ามีเกียร์หลบ skill เยอะนิดนึงเนี่ยมันจะแทบไม่ตายเลยนะครับ อ่ะแต่อันนี้ก็หลบได้อยู่เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดเราไปใช้แหวนนะครับแหวนเลียวนาดเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะถ้าเกียร์ช่องกลางไม่มีหลบ skill นี่คือจบเลยนะครับหลบ skill เป็นศูนย์นี่คือรอรอตายอย่างเดียวอ่ะเอาจริงๆนะ ผมก็เลยต้องใช้นะครับเป็นเกียร์ รัศมีนะครับที่ตัวเกมแจกมานะครับอ่ะเกียร์จันทรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกับ Ranger ครับอันนี้ทดสอบกันสนุกสนุกนะเพราะหลายคนอยากจะเห็นนะครับ อ่า ไอ ดี หลักนะครับโอ้ตั้งตัวเดียวเดี๋ยวโดนตีเละเทะแน่นอนนะอ่ะมาเจอกับบราวไฟนะครับของ ไอ ดี หลักอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้นะครับนัตสึกับบราวไฟจะเป็นยังไงบ้างอันนี้มันคนละร่างนะก็จะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเกียร์ก็ด้วยนะเกียร์ ดี แปด เรียกได้ว่ามีเท่านี้จริงๆนะครับคือสองตัวนี้มีคนถามเยอะมากถ้าวัดกันที่ skill เนี่ยผมให้นัตสึนะอันนี้โดนทีเดียวตายโอ้โห ทีเดียวตาย จริงหรือเปล่า อะไรกันเนี่ย อ่ะผมกด auto เลยดีกว่า คือถ้าเกิดเอา skill อย่างเดียวคือด้วยความที่ว่า Ranger มันตัวใหม่ด้วยนะ อ่านี่ครับโอ้โหยิงตายยิงตายยิงตายเนี่ยเป็นไง อ่าแต่ว่าบราวไฟเนี่ยอ่าได้ในส่วนของ combo ความสามารถนะครับก็คือแร่หนืดอันนี้ตามที่บอกนะครับว่าแล้วแต่ความชอบจริงๆอย่าง ไอ ดี หลักผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้บราวไฟนะ ไอ ดี หลักผมใช้เมลิโอดัสนะครับเนื่องจากว่าชื่นชอบ Ranger ด้วยนะครับชื่นชอบ skill ด้วยนะครับผมก็เลยเลือกใช้เมลิโอดัสอ่าแล้วก็ตัว combo ก็ไปใช้ตัวอื่นๆแทนอ่าด้วยความที่ว่าตำแหน่งตัวชนใกล้เนี่ยผมอยากให้มันเป็นตัวที่ก็ช่วยทีมได้ดีด้วยนะครับ อ่าแต่ว่าอันนี้ ultra มันออกเยอะนะ ultra มันจะปล่อยตัวเยอะนะครับก็จะสร้างความได้เปรียบแน่นอนนะครับแต่ดูเอาแล้วกันนะ อ่ะให้ดูประมาณนี้ เออเผื่อเดี๋ยวอยากเห็นนะครับคลิปฉบับเต็มนะครับก็เดี๋ยวจะได้ใส่เกียร์นะครับแบบฉบับเต็มมาตีกัน อ่ะตัวที่สองครับบราวไฟไปแล้วนะครับก็ต้องเป็นคิริวเอามา ตัวเนี้ยมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยมักจะได้เปรียบนะอ่ะแต่ว่า คิริวเนี่ยไอที่สามผมก็ใส่เกียร์แบบเต็มๆอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าการปล่อยตัวออกมาเยอะนะครับจะช่วยได้ดีแค่ไหนนะครับ อ่ะตัวนี้จุดที่เหมือนกันก็คือเป็นพลังไฟนะครับตัวชนใกล้นะครับแล้วก็ damage ทะลุกระเด็นนะครับ cooldown skill ต่ำ skill ลึกนะครับ อันนี้สู้คิริวไม่ได้สู้คิริวไม่ได้ในส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเกียร์นะผมให้เป็นเรื่องของเกียร์เลยนะครับ เพราะว่ามันมีผลนะอ่าผมถึงบอกว่ามันต้องมีคลิปนะครับ อ่าฉบับที่ใส่เกียร์เหมือนกันนะคู่นี้อาจจะได้เห็นกันนะ อันเนี้ยคิริวเนี่ยผมถึงบอกว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะครับ อ่ะแต่ว่า ไอ ดี แปดนะเรื่องของการอัปเกรดก็ยังห่างกันเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของเกียร์นะอ่ะแต่คู่เนี้ย โอ้ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆนะผมว่า เอาตามความชอบแล้วกันเพราะว่าคิริวเนี่ยมันมีค่าแฝง buff สะท้อนอยู่นะครับมันก็เลยยังมีความโกงอยู่นะ อ่ะตัวสุดท้ายที่หลายคนอยากจะเห็นนะครับ เออไฟนะครับไปเจอกับไม้อ่ะมาเจอกับเมลิโอดัสครับเดี๋ยวดูกันว่าเมลิโอดัสครับจะทำการ stun ใส่นัตสึได้บ้างไหม อ่ะแล้วจะโดนแบบดอกเดียวตายไหมอ่ะก็ยังหลบอยู่นะ ก็ยังหลบอยู่ครับ ยังไง อ่ะโดน stun ก็โดน เฮ้ยไม่เอานะโอ้โหเราชนะธาตุนะครับต้องจัดเขาให้หายเกลี้ยงอ่ะจัดหายอยู่อ่ะจัดหายเรียบร้อยอ่ะฝั่งนั้นตายฟื้นตายฟื้นนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็น hyper อันนี้จะชัดเจนกว่านะครับเพราะว่าความสามารถ hyper เนี่ยเขานะครับเป็นทางเจาะนะครับของสายพลังเลยนะก็คือลบล้างค่าต้าน skill นะครับ ไม่ใช่ลบล้าง skill นะหลายคนเข้าใจผิดกับความสามารถ hyper นี้กันหลายคนนะความสามารถ hyper จะเป็นการลบล้างค่าต้าน skill นะครับฉะนั้นเนี่ยค่าต้าน skill ของสายพลังจะหายไปเลยเพราะว่าพลังเนี่ยต้าน skill มันสูงอยู่แล้วพอไม่มีต้าน skill ปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปลุ้นหลบเอานะครับโอกาสยิงเจาะเข้าได้ก็จะดีมากขึ้นนะครับ อ่ะแต่เมเลียวดัสตามที่บอกนะมันเป็นตัวที่ยังโหดอยู่มากๆนะครับอ่าตำนานไม่ใช้เรื่องของตำนานครับเขามี Ranger ทาง combo มีการแก้ทางที่เยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้แต่ลีกทั่วไปนะครับหรือตำนานครึ่งล่างนะครับบอกเลยนะครับว่าเมลิโอดัสยังโหดมากดูนะครับว่านี่ไฟนะ เออบาวไฟนี่แบบว่าโอ้โหดีดหูตายดีดหูตายครับพอไปเจอตัวเนี่ยผมถึงบอกว่าพวกประเภท collabo Ranger เนี่ยมันจะมีค่าแฝงพิเศษแล้วผมบอกเลยนะครับว่าหลังๆเนี่ยเขา buff ด้วยหลายตัวนะหลายตัวเลยนะครับ เหมือนเป็นความตั้งใจอะไรบางอย่างนะครับทำให้ collabo Ranger เนี่ยใช้งานดีขึ้น หลายตัวนะไม่หมดทุกตัวนะครับใช้คำว่าหลายตัวนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่าเผื่อใครอยากจะเห็นฉบับเต็มนะครับแบบเกียร์เหมือนกันนะครับ โอเคไปเล่น พี วี พี กันดีกว่านะครับ อ่าดูว่า โอ้โหนี่ bot ไหมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ bot นะน่าจะเป็นทีมยุคเก่านะครับอ่ะแบบนี้สบายหายห่วงเลยครับ โอเค ไอ ดี แปดก็ต้องค่อยๆปั้นทีมกันไปนะคือ Ranger นะครับอาจได้ตัวดีแล้วสบายใจแล้วนะครับ อ่าที่เหลือเนี่ยก็ค่อยๆหาเกียร์นะครับอันนี้ผมกด auto เลยดีกว่า สบายๆเลยนะครับ Ranger เนี่ยมันต่างยุคกันแบบนี้ นะครับ อันนี้ดูนะครับการ buff วิ่งเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าโดยเฉพาะเกมตั้งรับเนี่ยมันช่วยได้ดีนะเพราะว่าอ่ามันจะช่วยวิ่งไปกดดันศัตรูอ่ะคือบางที bot เราโหดมากเนี่ยยิงศัตรูเขาแบบกระจุยกระจายใช่ไหมศัตรูอาจจะต้องแก้ทางโดยการพัดออกพอพัดออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติเขาไม่แช่หรือแช่ก็ตามเนี่ยบางทีอาจจะมีวิ่งนะ buff วิ่งออกมากันป้อมได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะแบบนี้สบายเลยนะครับเพราะว่าตัวหลักของเขาเนี่ย max นะครับเป็นลุยเจิดไม้นะครับโอ้โหอาจจะต้องระวังนะเพราะว่าลีกแถวๆที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเจอตัวน้ำนะครับค่อนข้างจะเยอะ อ่าฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะ เนี่ยโอ้โหนี่น้ำเพียบเลยครับทั้งบราวตัวตลกนะครับทั้งตัวของซาลี่ป้อมบึ้มนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยตัวของ นัตสึนะครับต้องระวังให้ดีนะ อ่าแต่ว่าเรามี buff นะครับจากตัวของโคนี่นักเรียนนะครับเข้ามาช่วยนะครับอ่าแล้วก็ก๊อปปงก๊อปปี้นะครับเอามา จัดมา หาดูนะครับแม้ว่าฝั่งตรงข้ามน้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับแต่ว่านัตสึของเรานะครับ ค่อนข้างโหด อ่าอันนี้ผมแนะนำการเปรียบเทียบก่อนเลยนะครับว่า Ranger ตัวโคโรโบกับตัวปกติไม่เอาแสงมืดนะไม่นับแสงมืดนะครับตัวธาตุปกติเนี่ยกับตัวโคโรโบ Ranger เนี่ยอ่ามันมันมีความต่างนะครับโคโรโบ Ranger เนี่ยมักจะถูก buff ให้เก่งกว่า ในตัวที่มันพอๆกันนะในตัวที่แบบ skill พอๆกันนะไม่ใช่แบบเอาตัว skill กระจอกงอกง่อยมาเทียบนะไม่เอานะโคโรโบ Ranger ก็มักจะใช้งานได้ดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองกับทีมนี้ดูนะครับ อ่าเพราะว่าตัวหลักเขาเป็นจระเข้ใช่ไหม น้ำเจอไฟเนี่ยอย่างเงี้ยจระเข้เนี่ยถือว่าเป็นธาตุปกติเป็น Ranger ของตัวเกมนะครับซึ่งจระเข้ก็โดน nerf ไปเยอะมากๆนะครับการใช้งานหลักเนี่ยป่วนยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเพราะว่า cooldown skill ต่ำยิงลึกนะครับแล้วก็ยิงแม่นอยู่นะครับ อ่าแต่เรื่องของความเปราะบางอะไรประมาณนี้มันโดนครับนี่โดนอะไรไปก็ไม่รู้เนี่ยจระเข้ก็ยังกระเด็นนะเมื่อกี้เห็นเลยนะครับว่าจระเข้ก็กระเด็นนะครับเมื่อโดนนัตสึนะครับ เนี่ยแหละผมถึงบอกว่าเอาโคโรโบ Ranger มาเป็นหลักก่อนอ่ะ combo ไปที่หลังก็ได้นะ สำคัญสุดเลยนะครับเปิดให้ได้ตัวเจ๋งๆก่อนอ่ะรอบนี้ก็นัตสึนะครับกับตัวของ อ่าเอลซ่านะครับแล้วก็ปั้น max อ่ะ step ที่สองปั้น max ครับ step สามคือหาเกียร์ดีๆให้มันใส่ อ่าแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้า Ranger เราเหนือกว่าเนี่ยเกียร์เนี่ยเนี่ยเกียร์ฟรีเนี่ย เนี่ยสู้ได้นะ อ่าแต่ถ้าเกิดอยากให้มันเจ๋งจริงนะครับ ก็ต้องหาเกียร์ดีๆนะครับเอาผมก็ต้องหาหานั่นแหละแต่มันไม่มาเออเราก็หาอยู่นะไม่ใช่ไม่หา เอาโอเควันนี้นะครับมาทดสอบกันประมาณนี้นะอ่ะไกลเปรียบเทียบนะครับ ก็ตามที่เห็นนะ ว่าตัวของนัตสึเนี่ยเหนือกว่าบราวไฟเยอะมากครับ แต่ว่าบราวไฟเนี่ยเขาเป็น combo ความสามารถ ถ้าอยากจะใช้ combo ให้ติดโหดๆนะครับ มีตัว combo หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ใช้เป็นบราวไฟไปนะครับ แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมชอบนัตสึนะในตำแหน่งตัวชนใกล้นะครับ ใครไม่มีตัวชนใกล้นะครับในตำแหน่งแบบใกล้ๆอ่ะจุดห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเลยประมาณนี้นะเราได้นัตสึมานะครับ ปั้น max เนี่ยทีมก็จะแข็งแกร่งขึ้นชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้วเนี่ยจะใช้คู่กันก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าตรง buff เนี่ยแหละอ่า buff หลบ skill กับวิ่งไวนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ดีเลยนะครับอ่าแล้วก็ skill นะครับ damage ทะลุกระเด็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นป่วนด้วยแล้วก็ damage ที่ค่อนข้างจะหนักด้วยนะครับ เอาวันนี้ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ ปั้น max ได้ปั้น max เป็นตัวแรกของทีมได้ ยิ่งถ้ามีเกียร์ดีๆนะ ช่องกลางนะครับ เน้นเลยนะ ควรจะมีอย่างน้อยเนี่ยรองเท้าเรียวหนานะครับเอาส่วนช่องแรกเนี่ยก็ธนูไปก็ได้อาหาค่าสูงๆไปสักนิดนึงนะครับ ก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับในร่าง Hyper Max อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะอยู่ที่ ไอ ดี นี้หรืออยู่ที่ ไอ ดี อื่นนะครับ เอานี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ